สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นุกมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เอาใจลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะเน้นไว้ใช้งาน แล้วก็เน้นราคาถูกผ่อนสบายๆ แล้วก็ออปชั่นครบ จัดคันนี้ได้เลยนะคะ กับ นิสสันนาวาร่า สองจุดห้า อี Black Edition King Cab Caliber ปี สองพันยี่สิบ เกียร์แมนนวลคันนี้นะคะ ตัวยกสูงนะคะ กับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดผ่อนอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดพัน นะคะ เรทผ่อนสบายๆเลยนะคะ จับต้องได้แน่นอน แล้วก็ราคาถูกนะคะ ราคาถูกเทียบเท่ารถเก๋งเลยนะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับตัวออปชันนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ โคมไฟสวยๆ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าสีดำเงา มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลย ก็จะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ Black Edition ก็จะมีสติกเกอร์มารอบคันนะคะ ของตัว Black Edition เลย มาพร้อมกับ แม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กอัลลอยสีดำเงา ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ สวยๆเลย เหลี่ยมมุมสันรถลูกค้าดูได้เลยเห็นชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มาให้ครบเลย แล้วก็คันนี้ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ชุดแต่งก็สวยแล้ว แล้วก็ได้ในส่วนของฟิล์มมาด้วยรอบคันนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยแล้ว พร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ มาดูด้านในกัน นี่ เดี๋ยวนุกให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์วิ่ง สองหมื่นสามพัน กว่าโล โอ้โห ถือว่าน้อยมากๆนะคะ สภาพใหม่มากๆ น้องๆป้ายแดงเลย พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมด มี cruise control ด้วยนะคะ นี่พวงมาลัยไม่มีช้ำ คอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ก็ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็มีกล้องถอยนะคะ แอร์ปรับอนาล็อก แล้วก็เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ขับขี่สนุกแน่นอน สำหรับตัวเบาะนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย ตัวเบาะแน่นๆตึงๆ ไม่มีแตก ไม่มีขาด ไม่มีช้ำนะคะ สภาพดีมาก แล้วก็ดูนะคะ เป็น Open Cab แคปเปิดได้แบบนี้เลย มีแอร์หลังด้วยนะคะ โครงสร้างมาเดิมๆ น็อตไม่มีแกะ ไม่มีไขนะคะ ดูได้เลย น็อตไม่มีขยับ ตะเข็บเดิม ซอกประตูเดิมนะคะ สวยคุ้มค่าคุ้มราคา ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ตอนนี้นาวาร่าค่อนข้างขายดีนะคะ ขายดีเลย เพราะว่าราคาได้นะคะ ใครที่รออยู่นะคะสำหรับสีเทาดำหายากด้วยนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้ว ดูนะคะ ไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักตัวโลโก้ทุกอย่างมาครบหมดนะคะ กันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แบบนี้เลย มีกล้องถอยนะคะ สำหรับกระบะไลเนอร์ลูกค้าดูได้นะคะ กระบะไลเนอร์ร่องรอยการใช้งานน้อยมาก ไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโล ลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ หายากนะคะ กระบะไลเนอร์ใหม่ๆ สวยๆ สดๆ แบบนี้ไม่มีการใช้งานหนัก ไม่มีการบรรทุกของหนักแน่นอน มีริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานปกตินะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนตามสภาพที่เห็นเลย สวยมาก เมคอัพกลมๆมาครบนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจแวะมาดูรถจริงได้นะคะ มาลองขับก่อนได้ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทาง ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านทั่วประเทศนะคะ รับจองออนไลน์นะคะ ใครดูรถถูกใจแล้วนะคะ กลัวรถ อยู่ไม่ทันที่ลูกค้าจะมาดูรถนะคะ จองไว้ก่อนได้ ล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไข ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ น็อตไม่มีขยับเมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะ นี่ สวย คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำอีกที ราคาสุดคุ้มนะคะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ประหยัดมากๆนะราคานี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ ตัวเครื่องยนต์ ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล อัตราการเร่งดีนะคะ รถสวยรถเดิม เครื่องเดิม เกียร์เดิม ไม่มีดัดแปลง ไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์ ตรวจเช็คได้หมดนะคะ เครื่องแน่น เครื่องแห้งแบบนี้เลย ไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะ ไม่มีไข เมคอาร์ตกลมๆมาครบ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะนะคะ ดูได้เลย สวยกริป สวยกริปนะคะ คันหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอ สภาพหนังฟ้า แนะนำเลยนะ คันนี้คุ้มค่าแน่นอน ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ แผงกันความร้อนมาครบอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบ เมคอาร์ตกลมๆที่ฝากระโปรงมาครบบ่งบอกได้เลยว่ารถเดิมจริงๆนะคะ อ่ะ ย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ นิสสันนาวาร่า สองจุดห้า อี Black Edition King Cab Caliber ปี สองพันยี่สิบ เกียร์แมนนวล ไมล์สองหมื่นกว่าโลนะคะ ไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโล บอกเลยเลขไมล์เท่านี้ลูกค้าหายากแน่นอนนะคะ วันนี้จัดให้แล้ว สาม แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูรถจริงได้ มาลองขับก่อนได้ เอกสารรถมีพร้อมนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมโอน เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย แหล่งที่มาเราชัดเจนนะคะ เรามีการตรวจเช็ครถซื้อเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น บอดี้ตัวรถเครื่องยนต์นะคะ เช็คระบบทุกอย่างนะคะ ก่อนซื้อเข้าอยู่แล้วนะคะ ประวัติดี ไม่มีชนหนักกาสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้เลย ถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ ว่ามีการชนหนักมาลูกค้าขับรถเข้ามาคืนได้เลยนะคะ เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการันตีให้เลยสำหรับตัวรถนะคะ ประวัติดีไม่มั่นใจยังไงเช็คศูนย์ได้ หรือพาช่างมาดูรถได้ ใช้งานยาวๆคุ้มๆได้เลยนะ คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจยังไง ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ